ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำวันที่ 22 เดือนกรกฎาคม 2568 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้คนตรงไป1ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างกาโซวิกโอเรนเบิร์กเจอ CSKA มอสโกนะครับผลได้ตรงให้ต่อมอสโกไปในราคาครึ่งควบนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมเสมอกันไปด้วยสกอร์0-0นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีบอลสดที่ผมให้ไปตังในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมา 4 วันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับส่วนบอลเต็งตามคลิปต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับภาพบวกต่อเนื่อง 7 วันติดๆไปนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนัดแรกนะครับเป็นคู่ระหว่างอัมรุนสปาร์ตันเจอดินาโมเคียฟนะครับอัมรุนอยู่อันดับที่ 6 ของลีกนะครับส่วนดินาโมเคียฟอยู่อันดับที่ 1 ของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างอัมรุน3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ1นัดและแพ้ไป2นัดนะครับส่วนนัดล่าสุดเอาชนะซันกีริสไปด้วยสกอร์2-0นะครับฟอร์มรวมยังดูค่อนข้างแย่นะครับส่วนทีมเยือนอย่างดินาโมเคียฟ3นัดล่าสุดที่ผ่านมาเสมอมา2นัดและแพ้ไป1นัดนะครับและนัดล่าสุดแพ้โอซีเย็กมาด้วยสกอร์1-0นะครับฟอร์มรวมก็ดูแย่เหมือนกันนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างอัมรุนจะไม่บอก 4-5-1 นะครับตัวหลักๆก็จะมีโลโก้ปาซ่าสตีฟบอและก็มอนเตเบลโลนะครับส่วนทีมเยือนอย่างดินาโมเคียฟจะไม่บอก 4-3-3 นะครับนำทัพมาโดยเดนิสโปปอฟชาปาเรนโกและก็ยาโมเลนโกนะครับสำหรับเกมคู่นี้เดชเปิดมาเป็นดินาโมเคียฟเปิดราคามาต่อ1ลูกนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างดินาโมเคียฟมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้ดินาโมเคียฟดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อดินาโมเคียฟไปในราคา1ลูกนะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมต้องให้ต่อดินาโมเคียฟไปในราคา1ลูกนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับตามคลิปที่ผมได้ไป 21 วันที่ผ่านมาบวกมา 14 วันเจ้าไป 1 วันและปิดไป 6 วันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ